เด็กๆเราเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างชุมชนเมืองแต่ยากจน ขาดทักษะในเรื่องของการทำงาน หรือทักษะในเรื่องของอาชีพ เราจึงพยายามที่จะ ทำเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้เขามีโอกาสในวันข้างหน้า School Concept ของเราก็คือบางปิ้ง Career Line คือโรงเรียนสร้างอาชีพที่มาของบางปิ้ง Career Line นี่ก็คือเด็กส่วนใหญ่ก็จะเรียนแค่ม.3 เขาก็ออกไปประกอบอาชีพ บางคนเขาก็ไปเรียนต่อในอาชีวะ เขาก็จะนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดได้ง่ายขึ้น เราจะต้องสร้างความตระหนักให้กับคุณครูก่อนว่าเด็กเหล่านี้นะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกเรา ถ้าเขาเป็นลูกของเราเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้เขามีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าได้
เราก็มาประชุมกับมีผู้บริหารมีคณะครูค่ะว่าในสภาพแวดล้อมใกล้ๆเราเนี่ยค่ะมีอาชีพอะไรบ้างที่สามารถส่งเสริมเด็กๆได้ เรามีกิจกรรม Maker Space ทั้งหมดประมาณ 14 กิจกรรม เพราะฉะนั้นชั่วโมง Maker Space เนี่ยค่ะเป็นชั่วโมงหนึ่งที่สามารถทำให้เด็กเนี่ยต่อยอดในการเรียนและสามารถประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ต่อไปในอนาคตท่านผู้บริหารจุดประกายให้เรามีแนวทางใหม่ๆที่สามารถที่จะพัฒนานักเรียนได้แล้วเราก็ได้ทีมโค้ชให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีค่ะ
โรงเรียนเราได้รับการสนับสนุนจากวัดจากชุมชนเป็นอย่างยิ่งเลยครับ กรรมการสถานศึกษาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์
แล้วก็วิทยากร บางท่านนะคะเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพราะเห็นว่าทำเพื่อเด็กๆในการประชุมผู้ปกครองนักเรียนนะคะต้นปีการศึกษาเราจะมีการนำเสนอในห้องประชุมนะคะว่าเรามีกิจกรรม Maker Space ซึ่งเด็กๆเนี่ยค่ะสามารถที่ได้ความรู้ได้ทักษะอาชีพได้ทักษะกระบวนการ STEAM Design Process เนี่ยค่ะไปในการเรียนการสอนไปในการนำไปใช้ได้ผู้ปกครองเขามีความสนใจนะคะคุณครูจะมีการสอบถามค่ะว่าผู้ปกครองท่านใดมีความสามารถพิเศษซึ่งสามารถที่จะนำมาสอนให้กับเด็กๆได้
ให้เขาได้ลองผิดลองถูกดูก่อนว่าเขาสามารถทำอะไรได้ให้เขาค้นหาตัวเองมีช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าช่างตัดผมงานเกษตรงานปลูกพืชงานเลี้ยงสัตว์ก็จะมีทุกอย่างครับ
เด็กเขาเลือกเองแล้วว่าเขาเนี่ยสนใจอันไหน เพราะฉะนั้นถ้าเขาสนใจแล้วอะค่ะเขาก็จะเรียนรู้ สมมติเขาเข้าไปเรียนแล้ว เขาคิดว่าไม่ถนัด เขาก็สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ
ให้คุณครูเขาได้ลองปฏิบัติจริงแล้วก็ให้เขาได้ทำกับนักเรียนจริงๆถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราจะมี PLC กันเราก็จะมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาในวันศุกร์
พอมาเจอกิจกรรมตรงนี้มันจะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของ การให้เด็กลงมือทำได้เยอะขึ้นเด็กจะเริ่มรู้ว่าคณิตศาสตร์มันมีประโยชน์ยังไง
รู้สึกว่าเขาค้นพบว่านี่คือทางของเขาเลย รู้สึกได้ว่าเขาชอบแล้วเขามาทางนี้ใน STEAM Design Process เขาทำได้ดีมาก มีเด็กจำนวนหนึ่งสามารถเลือกอาชีพตัวเองได้แล้วก็มี
คุณครูกับเด็กอ่ะเหมือนกับเขาซึมซับแล้วว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่เราเนี่ยต้องคิดต้องเรียนรู้ก่อน เขารู้จักการคิดวิเคราะห์การทำงานด้วยตนเองแล้ว แก้ปัญหาเป็นแล้ว มันจะเหมือนกับว่ากระบวนการนี้ลื่นไหลไปได้เอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถ อยู่ได้อย่างยั่งยืน
พอเขาได้ลองลงมือทำได้ออกแบบแล้วก็ได้ทดลองทำทักษะเหล่านี้มันจะขยายออกไปเรื่อยๆจินตนาการเขาก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
เรียนแบบ Maker Space ทำให้เรารู้จักเพื่อนมากขึ้น มีส่วนร่วมในงานแต่ละชิ้นคิดสร้างสรรค์ค่ะ รู้สึกสนิทใจกับครูมากขึ้นค่ะ
ได้ลงมือทำได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงหรือว่าควรจะแบบปรับปรุงตรงไหนให้มันดีขึ้นนะคะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการนะคะหนูสามารถรู้ว่าเราไม่ได้เก่งแค่วิชาการนะเรารู้ว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้สามารถประดิษฐ์ได้ต้องขอขอบคุณคุณครูมากๆค่ะที่ปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็วางแผนที่จะมาสอนพวกหนูอะค่ะเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ได้ความรู้มากที่สุดอะค่ะ
เราต้องขอบคุณมากๆ ทั้งกสศทั้ง Starfish นะคะ ให้ความช่วยเหลือเราแล้วก็สนับสนุนเราให้เราทำกิจกรรมที่ดีๆ แบบนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางโค้ชและก็ทางผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้พวกเรานะครับ
ต้องขอขอบคุณทาง Starfish ที่ให้สิ่งดีๆกับทาง จังหวัดสมุทรสาครในด้านของการจัดการศึกษาในด้านของการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมลงสู่พื้นที่ เป็นการช่วยเหลือโรงเรียนได้เป็นอย่างดี